มาถึงก็ต้องถอดรองเท้าก่อน
เอาหยิบรองเท้ามาให้แม่สิ
พี่น็อปหยิบรองเท้าขึ้นมาวางลูก
หยิบรองเท้าพ่อมา
น็อปหยิบรองเท้าให้พ่อหน่อย โอ้โห สุดยอด ขอบคุณครับ วางเลยลูก เออ ไป หืม ยอด บรรยากาศคนเยอะมากเลยครับ เล่นให้ดูหน่อยครับ เล่นยังไง โอ้โห โอ้โห โอ้มันยืด มันยืด มันยืดนอ ให้แม่เล่นด้วย เอ้ย เอ้ย โอ้ยถึงกล้องเลย <laughs> คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย นี่แม่เข้าไปแล้ว โอเค แม่วางได้แล้วมาเดี๋ยวไปปิดทองกัน เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างใน ไปปิดทองกัน เอาลูกไปปิดทองนะ โอเค โอเค ไปเลยลูก ไปเลย ไปตรงเท้าท่านเลย ไปตรงเท้า น็อปล่วงมานี่แล้วลูก ล่วง เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมา เออ แล้วก็แปะเลย แปะเลย แปะตรงเท้า เออ ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ไหว้พนมมือ ไหว้ปึ๊บ คนนาอย่างเยอะอะ โอ้ คนอย่างเยอะเลย อ่ะ เจอแม่แล้ว ครับลูก
พ่อนะอยากเจอเบียบเหมือนจีน่า
อ๋อ โอเค โอเค ดูสเต็ปการใส่เหรียญของพี่นอบนะฮะ นอบได้มา โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ อ๋อ นั่นน่ะ เสร็จแล้ว ไปวางครับ วาง พี่นอบวางตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ วางตรงนี้ลูก
อ่ะ
เก่งมาก อ่ะ สเปรย์มือหน่อย ตรงนู้น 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 กดเลย
กดเองระวังก็ล่ะ อ่ะแล้วไปนั่น ไปติดทองไปติดทองอีกแทน
ไป เสร็จแล้ว
มอบแล้วแหละ
ไป
ไป
เอ๊ะ บรรยากาศภายในวัด จอดรองเท้าได้ไหม ที่จอดรองเท้าอยู่ไหน ไปเอาให้พ่อหน่อย ไป แล้ว อันนี้เป็นบริเวณร้านค้า ที่ตรงที่เรามาจอดรถกันนะโหของขายเยอะแยะเลย
มีปลาหมึกฝากชิมหน่อยจ้า
จีน่ามอง <laughs> โอ้นี่ร้านของฝากนะเต็มนะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ของแห้ง แห้ง นี่ ไปเราไปที่จอดรถละ แวะซื้อปู ซื้อหอยดองด้วย รับกินหอยดองไหม <laughs> กำลังวิจัยของเล่นอันใหม่อยู่ มันทำงานยังไงอ่ะ มันทำงานยังไง โอ้โห โอ้โห โดดแน่แล้ว <laughs> นี่ จีน่าก็สนใจ <laughs>
ชอบมากเลย
ไปแล้วจ้า ไปที่อื่นต่อ คนกินเยอะนะแม่เนาะ โอ้ มากินข้าวกันก่อน
ไปตัว
อันนั้นเป็นปลาลูก มันจะมีนี่ อันนู้น ปลาสับปะรด อันนี้ปลา เป็นแมงกะพรุนพลาสติก ตรงนี้ก็มีแมงกะพรุนพลาสติกกับปลากล้วย เห็นปลาไหมอ่ะ
เก๋เนาะ
น้องเห็นปลาไหมลูก นั่นน่ะ ที่บุ๊บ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 อยู่นั่นน่ะ เห็นปลาใช่ไหม เขามาหาอะไรกินน่ะ
ทำมาเหรอ
หาสับปะรดกินเป็นปลาสับปะรดเหรอ จีน่าเห็นปลาไหมลูก ไม่เห็น เดี๋ยวพ่อมาดูวิวก่อน พ่อมาดูวิวก่อน ตรงนี้ก็จะมีท่าลงไป โอ้ดูสิ ลึกนะเนี่ย โห โอ้ทะเล จีน่าไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปกินข้าว ล่วงแล้ว <laughs> กุ้งมา ผมมาแล้ว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก
พอมาอร่อยเวอร์
อร่อย